สวัสดีค่ะทุกคนบ้านสวนไร่นามาแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาชมทุ่งแล้วก็ชมทุ่งนากันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ จะมีคำถามหลายๆคนนะคะว่า ทำไมถึงต้องมาทำเกษตรผสมผสาน มีอะไรดลจิตดลใจเนาะถึงให้มาทำเกษตรผสมผสานหรือว่าเกษตรแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เหตุผลหลักๆเลยก็คือ ตามรอยพ่อหลวงรเก้านะคะ ซึ่ง ในพระราชดำรัสของพระองค์ท่าน ทำให้เราอยากที่จะมาตามรอยพ่อหลวง คือปลูกอยู่ปลูกกินนะคะ มีกินมีใช้ ยังไงก็ไม่อดแน่นอน เขาจึงเรียกว่าเกษตรผสมผสานนะคะ ในสวนหรือว่าในไร่ของเรานะคะ จะปลูกพืชผลทางการเกษตรหลากหลายชนิดนะคะ ผสมผสานกันไป ก็จะมี ปลูกไม้ป่าก็มีนะคะ ปลูกไม้ผล ปลูกผัก ปลูกผลไม้ มีหลากหลายชนิดนะคะ ผักก็จะมีมะเขือ มะเขือที่เราปลูกนี่ก็ช่วงนี้กำลังออกลูกเหมือนกันนะคะ มีดอก กะเพรานะคะ ก็มี กระเจี๊ยบเขียวค่ะ ต้นนี้ก็เพิ่งโปร่งขึ้นมานะคะ ไม้ผลก็จะมีมะม่วง ต้นนี้ก็คือลูก อยู่กับพื้นเลย ดกเหมือนกันนะคะ แต่ลูกไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ เป็นไม้ผลที่ ชอบน้ำ ปลูกง่าย ถ้าหลายๆคนนะคะ มีกิ่งตอนก็สามารถ นำมา ปลูกได้ก็โตเร็วนะคะ มะนาวก็มีนะคะ มะนาวปลูกไว้ แต่ว่าบางต้นปลูกไว้ก็ยังไม่มีลูกก็มีนะคะ แต่กำลังโตเลย แล้วก็ไม้ป่าที่เราปลูกก็จะมีพวกพยุงนะคะ ไม้ป่ามีมะค่าโมง มีต้นยางนา ต้นชิงชันก็มีนะคะ นกมาทำรังที่เครือกล้วยนะคะ มะม่วงที่เราไปเก็บมานะคะ เมื่อตอนช่วงสายๆนะคะ ก็ได้มาหลายลูก เป็นมะม่วงโชคอนันต์นะคะ เก็บมา จะนำไปบ่มที่บ้านนะคะ แล้วก็ เราก็มาวาง ให้ยางเขา ออกหมดนิดนึงนะคะ แล้วก็ เพราะว่าจะได้ ใส่ถุง จะได้ไม่เปื้อน เพราะว่ายางค่อนข้างที่จะ ซักออกยากเหมือนกันถ้าเปื้อนเสื้อผ้านะคะ การทำการเกษตรนะคะ น้ำเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ถ้าไม่มีน้ำทำการเกษตรก็ค่อนข้างยาก ยิ่งช่วงนี้ฝนฟ้าไม่ค่อยตกต้องตามฤดูกาลด้วย อย่างเราเนี่ยคือได้น้ำชลประทาน สูบผ่านมาก็โชคดีหน่อย คลิปนี้ฝากรับชมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ